นี้เราจะไป กาญจนบุรีกันนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้
ไปทำอะไรคะ
ไปทริปประจำปีนะคะ ปีนี้ก็มาเยอะมากประมาณเกือบ20 คนถ้ารวมกลุ่มอื่นด้วยนะก็คือที่ไม่มาด้วย
นี่ ไม่คนไม่มาคนไม่มาตอนแรก
นี่
ไม่ผ่านทักทริปทุกปี
นี่แค่ครอบครัวนี้เขามา5 คนแล้ว
เฮ้ย ในท้องอีกคนนึง นี่
นี่แล้วก็
ปีนี้มีสมาชิกเยอะไง
สมาชิกเยอะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กาญจนบุรี นี่เรามาดูสาวๆถ่ายรูปโอ๊ยจะทรงด้วยอ่ะจะทรงให้ด้วย นี่นะคะ
เฮ้ยเธอเรียกป้าคนนั้นออกมานี่นะ
เอ้ย
<laughs>
ป้าห้องน้ำไปทาง นั่งรอ
นี่
กาแฟอยู่
อันนี้สว อ่ะ อันนี้สว
สาว เบียร์กินอะไร ชามะนาวสาวเปรี้ยว ขิงกินอะไร สาวเค็มกันน่ะสาวใต้ปะเนี่ยเราอ่ะ บีม กินอะไรวันเนี้ย สาวเปรี้ยวอีกแล้วสาวเปรี้ยวพี่แหม่มกินอะไรอ่ะ <laughs> กินไม่ได้ กินไม่ได้พี่แหม่ม
ไอ้มิวกินอะไรอย่ากินนะ
หมอไอ้มิวแน่นอนวะหายป้อเลยพี่แหม่ม นี่ มา